บ้านหนึ่งหลังไม่จำเป็นต้องใหญ่โต ไม่ต้องมีเฟอร์นิเจอร์ที่แพงหรูหราจนเกินไป หรือไม่ต้องมีไฟระย้าเครื่องเสียงราคาแพง ขอแค่มีบรรยากาศในบ้านหลังเล็กๆ นั้นก็สามารถสร้างคุณค่าให้กับพวกเรามากกว่าสิ่งของใดๆ นี่ก็เป็นบรรยากาศในบ้านที่พวกเราได้สร้างบรรยากาศให้เป็นได้ทั้งร้านอาหารและดิสโก้ ร้านอาหารที่ไม่ได้ขายด้วยเงิน แต่ขายด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และอาหารธรรมดาๆนี่แหละ ข้าวจานเดียวกับข้าวง่ายๆ แต่ทุกคนกินอย่างมีความสุข เพราะเราได้ได้นั่งกินพร้อมกัน โต๊ะกินข้าวก็คือโต๊ะรวมใจไม่ต้องมีเมนูที่หรูหราอะไร แค่กินอย่างพอดี ไม่ฟุ่มเฟือย รู้จักคุณค่าของอาหารทุกคำ เพราะความประหยัดไม่ใช่ความขาด แต่คือการรู้จักพอ เมื่อกินอิ่ม บ้านหลังเดิมก็เปลี่ยนเป็นดิสโก้ เต้นสนุกสนานนะคะ เปิดเพลงที่เราชอบ แดนซ์กระจายก็ไม่มีใครว่าอะไร เพราะมันเป็นบ้านของเรา เหนื่อยก็พักผ่อน นอนนะคะ ก็มีเท่านี้นี่แหละคือบ้านที่มีความสุขที่สุด ไม่ต้องมีลูกไฟแพงๆ ไม่ต้องมีเวทีใหญ่ๆ แค่เปิดเพลงจากโทรศัพท์หรือเครื่องเสียงเครื่องเดียวเล็กๆ ก็สามารถกระตุ้นให้หัวใจของเราได้ลุกขึ้นเต้นหัวเราะ และปลดปล่อยความเหนื่อยจากทั้งวันได้ ดิสโก้ในบ้านก็สอนให้เรารู้ว่า ความสุขไม่จำเป็นต้องซื้อ ความสนุกไม่ต้องแลกด้วยเงินจำนวนมาก แค่หัวใจที่เปิดและคนที่พร้อมจะใช้เวลาด้วยกัน บ้านที่เป็นทั้งร้านอาหารและดิสโก้ คือบ้านที่รู้จักใช้ทรัพยากร เท่าที่มี ใช้พื้นที่เดิมแต่เพิ่มความหมาย ใช้ของเดิมแต่เพิ่มความสุข นี่คือความประหยัดที่ไม่ทำให้ชีวิตเราขาดสีสันเลยค่ะ หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ทุกคนหันกลับมาดูแลความสุขในบ้านของเรา เพราะยุคสมัยนี้ถ้าเราไม่รู้จักประหยัดกินประหยัดใช้ เราก็จะฟุ่มเฟือยตามใจของเราตามกิเลสของเรานั่นเอง แต่ถ้าเรารู้จักพอและเห็นคุณค่ากับสิ่งที่มีในบ้านของเรา เราก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้น บ้านที่ดีไม่ได้วัดจากราคา ความสุขไม่จำเป็นต้องฟุ่มเฟือยเสมอไป ประหยัดได้แต่ยังอบอุ่นสนุกและมีความหมาย ถ้าเราสร้างบรรยากาศด้วยใจ บ้านธรรมดาก็กลายเป็นที่พิเศษได้เช่นเดียวกัน ขอให้ทุกคนกลับมาใส่ใจที่บ้านของคุณ และเห็นความสุขเล็กๆเรียบง่ายที่บ้านของเรา ขอให้มีความสุขและสมหวัง